สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KM General News กับดิฉันกรกนกบุญรัตน์ ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ค่ะ ทางชมรมมุสลิมได้จัดกิจกรรมชมรมมุสลิมมรย ได้จัดทำขึ้นที่คณะวิทยาการจัดการ และจัดทำขึ้นที่ชั้นสามณห้องซารัก
กิจกรรม ชมรมมุสลิมมรย จัดทำขึ้นเป็นครั้งแรก ณ วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น โดยจะมี นายออฟดอน อาแว อาจารย์ประจำหมวดวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นผู้กล่าวบรรยาย ในหัวข้อที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ ถึงเวลาที่เราจะต้องเชื่อมั่นในตนเอง จงกล้าและมั่นใจที่จะก้าวต่อไป เสียใจที่ไม่ยอมแพ้อย่างแท้จริง ความเชื่อมั่นในตนเอง จงก้าวต่อไปให้สุดความคาดหวัง